สวัสดีครับ ประเด็นที่ผมจะนำเสนอต่อท่าน เป็นเรื่องการนอนไม่หลับ มีความสัมพันธ์กับความเครียดอย่างไร ท่านผู้ชมครับ การนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอกับความต้องการ ถือเป็นองค์ประกอบอันสำคัญ ที่ทำให้คนเรามีสุขภาพดี ส่วนการนอนไม่หลับนั้น ถือเป็นโรคที่พบได้บ่อยโรคหนึ่ง เมื่อมันเกิดขึ้นกับท่านผู้ใดแล้ว มันก็จะทำให้คนผู้นั้นเกิดอาการง่วงในตอนกลางวัน เครียด หงุดหงิด เหนื่อยเพลีย ไม่มีสมาธิ หากเป็นการนอนไม่หลับเรื้อรัง เมื่อมันเกิดขึ้นกับท่านผู้ใดแล้ว มันก็จะกลายเป็นปัจจัยเสี่ยงที่สำคัญ ที่ทำให้คนผู้นั้นเกิดเป็นโรคต่างๆ เป็นต้นว่า ทำให้เกิดเป็นโรคความดันโลหิตสูง หัวใจและเส้นเลือด เบาหวานประเภทที่สอง โรคมะเร็ง และอื่นๆนะครับ การที่เราจะบอกว่าใครเป็นโรคนอนหลับเรื้อรังนั้น หมายความว่าการที่คนผู้นั้นไม่สามารถนอนหลับได้เพียงพอกับความต้องการ เป็นเวลาอย่างน้อยสามวันต่อหนึ่งอาทิตย์ เป็นเวลาสามเดือน และสาเหตุตัวสำคัญที่ทำให้คนเราเกิดเป็นโรคนอนไม่หลับเรื้อรัง ก็คือการที่คนผู้นั้นตกอยู่ภายใต้การครอบงำของความเครียดเรื้อรังนั่นเอง ความเครียดเรื้อรังที่เกิดขึ้นมักเป็นผลเนื่องมาจากการดำเนินชีวิตของคนเรานี้เอง ยกตัวอย่างเช่น ปัญหาที่เกิดขึ้นในครอบครัว อันได้แก่การเลี้ยงดูเด็ก มีปัญหาเกี่ยวกับการเงิน ปัญหาเกี่ยวกับงานที่ตนเองกำลังกระทำ ปัญหาเกี่ยวกับสังคมนะครับ ได้รับการวินิจฉัยว่าเป็นโรคที่น่ากลัว และประการสุดท้าย เป็นปัญหาเกี่ยวกับการดูแลคนเจ็บไข้ได้ป่วย จากการนอนไม่หลับที่เกิดขึ้น ก็จะทำให้เรามีความเครียด และขณะเดียวกันความเครียดที่เพิ่มขึ้น ก็ยิ่งทำให้คนเรานอนไม่หลับ เพื่อทำให้สุขภาพของเราดีขึ้น เราจำเป็นจะต้องนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอกับความต้องการ โดยการกำจัดเอาความเครียดที่เป็นต้นเหตุให้ได้ ซึ่งมีวิธีการหลายวิธีด้วยกัน นั่นก็คือบริหารร่างกาย เช่นการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ สามารถที่จะช่วยทำให้เรานอนหลับได้ดีขึ้น นอกเหนือจากนั้นการบริหารทางจิต ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่สามารถช่วยทำให้เรานอนหลับได้ดีขึ้น เพื่อให้ท่านได้เข้าใจเกี่ยวกับการบริหารทางจิต โอกาสหน้าผมจะนำเสนอให้ท่านได้รับทราบ สวัสดีครับ